ได้มาแล้วนะคะ ป้าก็จะเอาใบประมาณนี้นะคะ นี่ กางออกมาปุ๊บก็ใส่โทรศัพท์ ใส่ผ้าเช็ดหน้ากุญแจยาดมอะไรได้หมด ป้าไปเอาโทรศัพท์มาให้ดูนะคะ มาใส่ให้ดูว่าเทียบกับโทรศัพท์แล้วมันจะเป็นยังไงนี่นะคะ ก็คือโทรศัพท์ลงไป เนี่ยโทรศัพท์มันจะประมาณนี้ แล้วก็มีความกว้างเหลืออีกเยอะ แล้วก็ตรง ขอบด้านล่างเนี่ยก็คือมันกว้างมาก ก็คือวางโทรศัพท์ลงไปแนวนอนได้เลย แล้วก็ใส่ของอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ก็พอประมาณ กระทัดรัดพอประมาณ เสร็จแล้วเราก็วัด สองข้างให้ดีนะคะ บีบดูให้มันดี แล้วก็เนี่ยป้าก็จะทำตรงนี้นะคะ ส่วนที่เกินลงมาตรงเนี้ย ฝั่งนี้มาถึงฝั่งนี้ แล้วก็เปลี่ยนลายนะคะ จากที่เป็นโซ่หนึ่งแล้วก็ พอคอเปลี่ยนเป็นข้ามหลักข้ามตรง เอ่อข้ามตรงพอคอมาเลยนะคะ มาลงตรงรูเนี่ย รูของโซ่หนึ่งนั่นแหละ ลงเป็น X ไปสองครั้งค่ะ เริ่มต้นเป็นลายสายนะคะ X สองครั้ง แล้วก็ข้ามอีกมาอีกรูหนึ่งเลยค่ะ อีกสองครั้ง X ไปสองครั้ง แล้วก็ข้ามมาอีกรูหนึ่งก็อีกสองครั้ง แล้วก็ข้ามมาอีกรูหนึ่ง สองครั้งเหมือนกัน ก็จะได้แปดหลักแล้วนะคะ บีบดูมันตรงกันหรือยัง มันตรงกับริมที่เรา เนี่ย เราเริ่มถักจากหลักนี้ใช่ไหมคะ จากหลักนี้ ยังไม่ตรงกันดีนะ ต้องอีก เนี่ย อันนี้หลักแรกปุ๊บนี่ตรงกันแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ วัดดูของใครของมันนะคะ ถ้าใครชอบสายใหญ่ๆก็จะถักจากตรงนี้เลี้ยวมาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็วัดดูเอา โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พลิก โซ่หนึ่งแล้วถักด้านในนะคะ หลักมุมเว้นหลักหนึ่งนะคะ หลักมุมเว้นหลักหนึ่ง แล้วก็ลงหลักถัดไปเลยค่ะ แปด โซ่หนึ่งค่ะ พลิกกลับหลัง เว้นหลักมุม เว้นหลักมุมหลักหนึ่งนะคะ ลงหลักถัดไป ไม่เอาสายใหญ่ไง เอาสายเล็กๆ แต่ว่าเราขึ้นรอบ ขึ้นด้านข้างเราขึ้นใหญ่แล้วก็ ค่อยๆลดลงทีละหลักข้างละหลักนะคะ เนี่ยพลิกอีกทีนึง โซ่หนึ่งแล้วก็พลิก แล้วก็หลักมุมไม่ลง ก็ลงหลักถัดไป ข้ามหลักมุม ลงหลักถัดไปนะคะ ถ้าเราดูว่าสายเราขนาดนี้พอดีแล้ว เราก็เลิก เลิกข้ามหลักมุมนะคะ ก็จะลงหลักมุมไปด้วยเลยคราวนี้ ถ้าเราพอแล้วกับขนาดของสายกระเป๋าประมาณนี้นะคะ เนี่ย สมมุติว่าป้าพอแล้ว จริงๆมันต้องเดี๋ยวมันต้องมี ซิป ต้องติดซิปด้วยเนี่ยนะคะ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ พอถ้าพอดีแล้วก็เริ่มลงที่หลักมุมด้วยเลยนะคะ เริ่มลงหลักมุมก็คือเราไม่ลดแล้วนะ ถ้าเราลดไปเรื่อยๆ ข้ามหลักมุมไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ พอเราเลิกลดมันก็จะตรงๆขึ้นไป ก็คือเราเอาสายความกว้างของสายประมาณนี้แล้ว นี่ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิก แล้วก็ลงหลักมุมด้วยคราวนี้ ไม่ข้ามหลักมุมแล้วนะ ลงหลักมุมด้วย ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของสายกระเป๋าเลยค่ะคราวนี้ มาแล้ว ไม่ยาวนะคะ เอาสายแค่เนี่ย แค่พอถือนะ เนี่ย เป็นกระเป๋าถือน่ารักน่ารัก เอาแค่พอถือ แล้วก็ถ้าไม่ได้ถือก็คล้อง คล้องข้อศอกเนี่ย แค่นี้พอ ก็ทีนี้ พอเราได้ความยาวที่เราโอเคแล้วเนี่ย ต้องเผื่อตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำบานออกมาเป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ย แล้วก็ไปติดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วิธีทำบานก็ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ ตอนที่เราทำหุบลงก็คือเราข้ามหลักหนึ่งใช่ไหม พอเราจะบานเราก็แค่ลงเพิ่มอีกหลักหนึ่งอย่างนี้นะคะ ถักมาจนสุดแถวแล้วก็ลงเพิ่มอีกหลักหนึ่ง แล้วก็ พลิก ลงมุมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักไปปกติค่ะ จนมาถึงหลักมุม เนี่ยหลักมุมแล้วเราก็เพิ่มอีกหลักหนึ่งค่ะ คือเวลาเราลดเราข้ามหลักหนึ่งใช่ไหม พอเราจะเพิ่มเราก็แค่เพิ่มเข้าไปอีกหลักหนึ่ง โซ่หนึ่งพลิก พลิกเสร็จแล้วก็ลงหลักมุมธรรมดานะคะ เพิ่มเฉพาะตอนที่เราถักไปจนถึงมุมแล้ว นี่นะคะ มาถึงหลักมุมแล้ว ก็ลงเพิ่มหลักหนึ่ง โซ่หนึ่ง พลิก พลิกเสร็จแล้วก็ลงหลักมุมเหมือนเดิม แถวนี้จะสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ยเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนได้ขนาดที่มันเท่ากันกับที่เราลดไว้อีกข้างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่มัน ลองมาวัดกันดูให้มันเท่ากันเนี่ยนะคะ เนี่ย เท่าแล้ว ก็จะเป็นแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ป้าก็จะถักไป พอครบแถวแล้วเราก็มาเย็บติด เย็บติดฝั่งนี้ค่ะ ก็วัดดูให้ดีๆนะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางพอดีนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ป้าก็ตัดไหมเลยค่ะ เวลาเก็บปลายไหมถ้าเก็บแบบนี้จะ ไม่หลุดออกมาอีกเลยนะคะ เก็บเข้าไปแบบใช้เข็มสอยอะ มันจะไม่หลุดออกมาเลย มันจะอยู่ข้างในเลย แต่ถ้าเราเอาเอาเข็มโครเชต์แทงแทงเข้าไปแล้วดึงบางทีมันจะหลุด เพราะว่าเข็มโครเชต์มันก็มีความใหญ่ไง เข็มสอยมันจะเล็กกว่า ได้แล้วนะคะ พอได้สายแล้วเนี่ยก็เหลือ เชือกไว้เส้นหนึ่ง เหลือไหมไว้เส้นหนึ่ง เอาไว้เย็บติดนะคะ ช่วงเย็บติดก็ต้อง จับดูกึ่งกลางดีๆเนี่ย ป้าจะ ตอนที่ถักป้าจะพยายามบีบไว้ตลอดเลย เพื่อให้มัน เออ ให้มันรู้ว่ากระเป๋าเรารูปทรงแบบนี้นะเนี่ย ป้าจะบีบให้เป็นรอยไว้ตลอด แบบนี้พอเวลาเรามาติด เราก็เอาสายเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ตรงอยู่แหละ <laughs> ตากระใส่แว่น เบี้ยวไปเบี้ยวมาเล่งไปเล่งมา ตาไม่ค่อยดีไง พอใส่แว่นบางทีอะ ถักถักอยู่ พอลุกขึ้นมามึน มึนหัว มันปรับสภาพแบบสายตามัน สายตายาวแล้วใส่แว่นยาวแล้วเอียงอะไรสักอย่างนี่แหละ อยากถอยเวลากลับไปอีกจักน้อย ยิ่งตอนไปปลูกต้นไม้ยิ่งโอ้ อยากถอยเวลาลงไปอีกจักน้อย <laughs> เฒ่าโพดมันบ่แม่นงานผู้เฒ่าเนาะ <laughs> จับบักจกสับ เปิดสับอัน ขุดหลุมอ่ะ ขุดหลุมปลูกต้นไม้ ป้าพี่สาวลุงเขาชอบเพาะต้นไม้ ตามจริงป้านี่เป็นนิสัยไม่ใช่ ไม่ใช่ชอบเพาะปลูกอะไรเลยนะ แต่ว่า ป้าพี่สาวลุงน่ะ แกชอบมาก แล้วแกก็เพาะต้นนั้นต้นอันนี้เพาะ พอบักฮุงใส่ถุง พ่อบักขนุนใส่ถุงไว้บักมี่นะ ใส่ถุงไว้เป็นก้าก้าใส่ถุงไว้นะ แล้วก็เตรียมมาลงอย่างเงี้ย แล้วแกก็อายุมากกว่าป้าเนาะ เราก็สิเฒ่ากว่าป้าแล้ว เราแฮงบ่มีแฮง หาคนเฮ็ดให้ ก็ช่วยแกไป เอาอยากลงเดี๋ยวมาขุดหลุมให้จั่งซี้ ขุดไปก็หอบแหกๆไปคือกัน <laughs> เฒ่าก็เฒ่า เฒ่าก็เฒ่าเจอกัน นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ฝอยไปฝอยมาแล้วแล้ว ง่ายๆ เนี่ยเสร็จแล้ว คราวนี้ เราก็จะติดซิปด้วยนะคะ ให้มันคงทน เพราะว่าเดี๋ยวใส่ของแล้วของมันจะหล่นนะคะ นี่นะคะ เวลาติดซิปนะ จะส่วนใหญ่คนจะติดไม่เป็นนะคะ ซิปมันติดง่ายๆนะ เย็บ เย็บติดง่ายๆเลย เดี๋ยวเอาสายหนีไปก่อน สายมันบัง นี่นะคะ เราเอาหางมันเข้าไปก่อน ตัวหางซิปมันจะมีตัวตรงเนี้ยที่เราไม่ได้ใช้ ซิปมันจะรูดแบบนี้นะ ลักษณะ รูดแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือหางมันอะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตัวหางมันเนี่ยเราเย็บติด ติดตรงนี้ไว้ นี่นะคะ แทงแบบนี้เลยก็ได้ แทงตรงนี้ ตรงหางที่ไม่ได้ใช้นี่แหละ แทงอย่างนี้ แล้วก็เอาไปติดตรงนี้นะคะ แทงให้มันทะลุไปตรงกลาง ให้มันไปทะลุอีกด้านหนึ่ง เนี่ย มันก็จะติดอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็เย็บซ้ำไปซ้ำมาสองสามครั้งนะคะ ให้มันติดอยู่อย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวตรงฝามันเนี่ย เราจะติดอย่างนี้นะคะ เนี่ย ฝากระเป๋าข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้ แล้วอีกข้างหนึ่งมันก็จะหุบเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็จะมีซิปอยู่ตรงกลาง เราก็แค่ค่อยๆสอยไปทีละข้างค่ะ สอยข้างนี้ก่อนนะคะ เวลาสอยเราก็จะเอาเข็มลงไปข้างล่างนะคะ ให้มันไปติดกับซิปนิดนึง แล้วก็งัดขึ้นเลยนะคะ นิ้วเราอ่ะ มันจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างของซิป พอเวลาเราเข็มเราแทงลงไปอ่ะ มันจะไปโดนนิ้วนิดนึง เราก็จะรู้สึก พอโดนนิดนึงแล้วเราก็งัดขึ้นเลยค่ะ แล้วก็กะระยะห่างทีละหลักทีละหลักไปนะคะ เนี่ย จิ้มลงไปให้มันโดนนิ้วเรานิดนึง แล้วก็งัดขึ้นเลยแบบนี้นะคะ เราก็จะสอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละหลักทีละหลักค่ะ ค่อยๆทำไป เนี่ย เอานิ้วรองไว้ข้างล่าง มันก็จะโดนนิ้วนิดนึง ไหมที่ติดข้างล่างมันก็จะติดนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวป้าพลิกให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะติดแค่นี้นะคะ เนี่ย นิดนึง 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 อย่างนี้นะคะ เป็นระยะระยะห่างกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอเราสอยได้เส้นหนึ่งตรงนี้แล้วนะคะ เราก็สอยกลับมาเป็นเส้นข้างล่างอีกนะคะ คู่กันตรงนี้อีกนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นซิปเปิดๆแบบนี้ค่ะ ก็แค่สอยให้มันเรียบร้อยเฉยๆ แต่ถ้าขี้เกียจไม่สอยก็ได้นะคะ เนี่ยของป้าจะสอยเป็นคู่อีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือเราก็จะถอสอยมาอย่างเงี้ย สอยมาจนสุดแล้วก็ถอยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองรอบ พอเย็บข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ พอจะมาเย็บอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ยังไม่ได้เย็บนะ พอจะมาเย็บอีกข้างหนึ่งบีบกระเป๋าลง อย่าลืมจัดทรงกระเป๋าก่อนนะคะ ก่อนจะติดซิป เพราะว่าถ้าเราติดโดยที่ไม่ได้จัดทรง มันจะเบี้ยวอะค่ะ ทีนี้เวลาจะสอย พอเราสอยข้างนี้ติดแล้วเราจะไม่มีที่จับ เราก็ต้องเปิด เปิดซิป ถ้ามือใหม่ที่ไม่ไม่ชำนาญจะเนาก่อนก็ได้นะคะ เนาก็คือการเย็บห่างๆ เย็บจากตรงนี้แทงมาห่างสักฝีเข็มละนิ้วหนึ่งก็ได้ เย็บนำไว้ก่อน แล้วก็เราค่อยมาเย็บสอยอีกทีหนึ่ง เนาคือทำให้มันไม่ขยับ เราจะได้ไม่ต้องจับนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ป้าก็จะบีบแล้วก็เนี่ยแทงลงไปโดนนิ้วก็งัดขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำให้เรียบร้อยนะคะ เราแค่เย็บให้มันติดกันก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่แน่นตรงมุม ถ้ามันไม่แน่น เดี๋ยวเราค่อยมาเสริม ค่อยๆสอยขยับไปก่อน ก็จะเหมือนกันกับข้างเมื่อกี้นี้แหละค่ะนะคะ เนี่ยลองรูดไปก่อนแค่นี้ ตรงไหม เนี่ยถ้าตรงแล้วก็โอเค เดี๋ยวป้าก็จะค่อยๆสอยไป ป้าก็ไปเย็บมาอีกข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยหูก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรอยเข็มที่ป้าเย็บไว้สองรอยนะคะ ตัวกระเป๋าก็ประมาณนี้ ทีนี้ถ้ามันเรียบเกินไปอยากติดดอกไม้ก็ถักดอกไม้มาใส่ได้นะคะ ใบนี้ว่าจะทำแบบเรียบๆไง จะเอาไปให้แม่ดู เผื่อแม่ชอบ <laughs> เนี่ย เผื่อแม่หิวกระเป๋าหน่อย <laughs> มันน่ารักดีเผื่อแม่ชอบ ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ง่ายๆ ก็ได้หนึ่งชิ้นงานแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ